เฮ้ยโยสวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับผมนะหมางงเล่นไปเรื่อยนะหลังจากติดภารกิจอันยาวนานนะครับผม เห็นได้ข่าวว่า ก็รวมเซิร์ฟแล้วนะเมื่อเช้าผมก็เพิ่งเข้าไปดูก็ตกใจนะทั้งรวมเซิร์ฟทั้งกิจเค้กก็มานะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูกันนะครับว่า เราได้รวมกับ กิวอะไรนะครับผมแต่ว่าก็เห็นแล้วนะเมื่อเช้านะก็เป็นกิวร้านอาหารตามสั่งเนาะที่เราเข้าไปรวมกันนะ ก็ ยังแปลกๆใจอยู่นะเช้ามาเอ๊ะทำไมกิววันนี้ดูคึกคืนนะ <laughs> โอ้ยเนาะ ตอนนี้เราก็จะอยู่กันที่ Sever 1041 นะครับผมกับสายเขียวของเรานะครับสายฮิวในตำนานนะครับตำนานจริงๆนะครับตำจนยังไม่เกิดเลยนะตอนนี้นะ <laughs> มานะครับตอนนี้ก็ ก่อนที่ผมจะ EP ที่แล้วนะผมก็หลังจาก EP ที่แล้วผมก็ได้ตัว ลู่จีนะมานะเอ๊ะไม่ใช่สิลวี่จูหรือลู่จีนะตัวผู้หญิงนะเขียวๆนะทีมฮั่นนะสายฮิวนะครับผม อันนี้เราก็กดถูกใจเพื่อนๆเราไปก่อนเนาะ ครับผมนี่เราก็ทำภารกิจเนาะเมื่อเช้าผมก็เข้ามาทำภารกิจแล้วแหละก็เห็นแบบโอ้โหคนเยอะมากเลยนะเมื่อเช้านะ <laughs> ส่วนอันนี้กิจหม้อไฟของเรานะครับผม เราก็บริจาคไปเนาะอันนี้ถือแต้มเก่าของผมเหลือนะธงผมเหลือตั้งแต่ครั้งที่แล้วผมไม่ได้กดใช้อะไรเลยเนาะคือดองไว้เลยดองอย่างเดียวดองยาวเลยนะครับผม ส่วนสิ่งของที่ผมจะแลกนะก็ นะครับก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ9เมคาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นอาวุธทองขั้นสุดเนาะ ถ้าครบเซตมันก็ดีนะเพราะรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันจะมีไล่โจมตีให้ด้วยนะของ9เมคานะครับผมมีโอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ เปอร์เซ็นต์น้อยนะแต่ถ้าได้ตีบ่อยๆมันก็ออกบ่อยนะ นี่ครับคือหีบนะแต่เค้กแต่ว่างานเลี้ยงเลิศรสเรานะต้องเลเวล5ถึง6เนาะเลเวล5จะได้9เมคาเนาะใช้ 20,000 แต้มธงเนาะแล้วก็ เลเวล6เนาะ จะได้ หีบเลือก10ชีวิตนะครับผม ส่วนอันนี้ก็9เพลงนะ9เพลงรู้สึกว่า ถ้าเป็นตัวสนับสนุนนะมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ได้ เขาเรียกว่ามันจะไม่ได้เอฟเฟกต์ตัวนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นตัวสนับสนุนและพลังโจมตีเราสูงนะ ไม่รู้ว่าผมตีความหมายถูกหรือเปล่านะ ถ้าไม่ถูกยังไงเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ได้นะเพื่อนๆนะ นะครับนี่ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ส่วนพวกนี้นะก็ ผมว่าจะ กดหีบเลือกหยกทิพย์เนาะแต่เดี๋ยวรอมันเหลือก่อนนะแล้วค่อยเอามาอัดม้ากันนะครับผม <laughs> จะได้ไวนะครับผมปีนขึ้นเสาไฟปิ๊กเลยไม่ใช่นะล้อเล่นนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับกิจต่อไปของเรานะครับที่มันเข้ามานะก็จะเป็นไอ้นะ ไอ้ จู่โจมเชียงฝานใช่ไหมอันนี้เนาะ ขุดเหมืองนะครับสำหรับเพื่อนรักนักขุดทองนะครับใครที่ชอบนะครับผมก็เข้ามาขุดนะอันนี้ส่วนใหญ่ผมจะเอา ตัวนี้ไปนะพัฒนาน้ำค้างยานนะเพื่ออัพ เลเวล skill ของตัวยานรุ่ยของเรานะครับผม บอกได้เลยนะครับว่าดีนะครับผม แต่ว่าไอตัวที่เป็นสีส้มอ่ะมันจะอัพไม่ได้นะมันต้องอัพขั้นแดงอย่างเดียวนะจะอัพเลเวลได้เห็นไหมเพื่อนๆใช้ นี่แค่เลเวลแรกใช้10ก้อนเลยนะโอ้โห แสดงว่ามันต้องดีจริงนะครับมันถึงใช้เยอะขนาดนี้นะเพราะอันนึงกว่าจะแลกได้ก็โอ้โหใช้เวลานานนะเพื่อนๆนะ2-3 วันน่าจะแลกได้ขวดหนึ่งนะถ้าเป็นกิจปกติเนาะ นี่ส่วนตัวยาลุยที่ผมมีนะขาดสิงโตหน้าบู้นะครับผม น่าจะเป็นสิงโตพันเฟรนช์บูลด็อกนะฮะ <laughs> หน้าหักมาเลยนะครับเหลืออีก5เศษเท่านั้นนะครับก็เราจะได้วันละ3เศษนะครับเท่ากับพรุ่งนี้ เราจะได้ตัวหนึ่งนะครับผม กิจถัดไปนะครับเขาวงกตนะครับอันวันนี้ผมก็กดไปแล้วนะ กดให้ท่านอาฟูไปแล้วนะ อันนี้เราก็รอเพื่อนๆช่วยเนาะ นะครับผมนี่ก็ใกล้จะตีบอสแล้วด้วยนะเหลือเวลาอีก29นาทีนะครับ ต่อไป นะครับผม อันนี้ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ที่ผม หายไปเนาะก็ไม่ได้หายไปไหนนะเพื่อนๆผมก็ติดงานนะ ตอนนี้งานก็จบแล้วแหละไปแข่งมาเนาะขออวดหน่อยได้ที่3นะครับของงาน Oscar Night Product Knowledge Contents ประจำปีของบริษัทผมนะบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะ ก็หืดขึ้นคอนะมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย นะครับผมมาเรากลับมาอยู่ในเกมกันต่อดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจ ยึดดินแดนข้ามเซิร์ฟนะครับอันนี้น่าจะเป็นรอบเก่าเนาะใช่ไหม น่าจะเป็นรอบเก่านะครับเหลือเวลาอีก10วันนะครับผม นี่ส่วนกวนรอนะผมก็ยังใช้หินเดิมนะ อีกยาวไกลนะเพื่อนๆนะสำหรับ เซิร์ฟเวอร์นี้ผมบอกได้เลยตอนนี้มันยังไม่ถึง 50% เลยที่ผมทำมานะ หินดึงดาวไม่ใช่ดิเอ้ยทุยไม่ใช่ดึงดาวอะไรนะแสงดาวแสงดาวนะจะดึงดาวอย่างเดียวเลยนะ <laughs> แสงดาวผมก็ยังไม่ได้นะครับผม นี่ยานชีวิตนะส่วนยานชีวิตนะผมก็จะเล่นทางช่องสีแดงนะ เพราะเท่าที่ผมนั่งอ่านดูนะเหมือนสีแดงอ่ะมันจะเน้นโจมตีนะ แล้วบวก damage ทางอ้อมด้วยส่วนดาวอัน อีออตนี่ก็จะบวก damage ทางตรงและ damage ทางอ้อมให้ด้วยนะเพื่อนๆนะถือว่าดีนะ เนี่ยบวกตั้ง 9% เลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าผม เขาเรียกว่าอะไรนะยานชีวิต2อ่ะเพิ่ม damage ทางอ้อมเท่ากับ 200% ของค่าโจมตีตนเองให้ศัตรูทั้งหมดด้วยนะอันนี้คือเราไม่ต้องพึ่งหินแสงดาวเลยนะแต่ถ้าได้หินแสงดาวมาอีกอันนึงก็ damage จะแรงขึ้นนะเพื่อนๆนะแถมโดนทั้งตี้ด้วยนะ นี่นะครับผม น่าเล่นอยู่นะตัวนี้ถือว่าโกงอยู่นะ อันนี้ก็ยังเหลืออัพสมุดอีกหลายอย่างกันเนาะเหลือ2นะ นี่ใช่ลวีจูนะครับตัวนี้ลวีจูนะลูจีมันจะเป็นตัวใส่แว่นถือพู่กันยาวๆนะ นะครับ และตอนนี้นะครับ ยังสินี่เดี๋ยวมาดูก่อนตัวฮิวในอนาคตที่ผมจะลงนะที่อยากได้นะก็มีตัวนี้นะก็เราเหลืออีก2ช่องนะที่จะลงได้ก็มี นี่เลยนางงามไต้เกี้ยวนะครับผมเพื่อนๆบอกจะเอาฮิวมาทำไมบอกโอ้ย เนี่ยแหละครับมันไม่มีใครเล่นมันยิ่งน่าเล่นนะครับผม <laughs> ถึงจะสู้ใครไม่ได้แต่มันก็น่าเล่นนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็น ไปไหนละหัวโตเรานี่หมอเทพหัวโตนะครับผม ตัวนี้แบ่งได้เป็น2สายนะมีกู้โลกรักษานะถึงกับขั้นกู้โลกกันเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็นี่นะมีพิษนะอัญเชิญแล้วก็ดับพิษนะ skill ถือว่า damage ทางอ้อมจ๋าเลยนะตัวนี้นะ ติดพิษนะมา ส่วนโจจูจะเล่นไหม ไม่นะครับอันนี้ผมไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะเอาถ้าได้นะอาจจะเอาลงแทนตัว ไม่หัวโตก็เล่าปี่นะครับผม มาได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วโอ้โหอันดับที่49ไหนตะเลืองอยู่ไหน ไหนตะเลืองโอ้โหเกาะกันมานะครับแหมได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วนะครับมาตะเลืองมา ไม่ได้เจอกันนานขอสักทีสักปาบหนึ่งมับเข้าให้นี่ไงเล่านะครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะที่ห่างหายไปนานเลยนะแต่ว่าผมก็ตอนนี้มีเวลาว่างแล้วจะกลับมาทำคลิปลงให้ อัพให้เรื่อยๆนะครับผม และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้ ไม่ใช่สิเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับหมางงเล่นไปเรื่อยนะครับ <laughs> ยังอุตส่าห์มีผิดอีกนะ <laughs> อ่ะและสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะ ทิ้งคลิปนี้นะ ที่ผมบวกกับตาเรืองนะไว้ยาวๆนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ